คำว่าขายคอนโดทั้งที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยทุกคนมันมีหลายกรณีนะ เอาที่คลาสสิกหน่อยก็จะมี 3 กรณีคือ ต้องการขายคอนโดเพราะว่าอยากจะย้ายที่อยู่ หรือมีความผ่อนต่อไม่ไหว ต้องการลดภาระค่าใช้จ่าย ตลอดจนต้องการขายเพราะต้องการทำกำไรเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าหากคุณอยากจะขายคอนโดทั้งที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ ประเด็นแรกทุกคนการขายคอนโดที่ผ่อนหมดแล้วกับคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร เอาอย่างนี้เริ่มจากเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนเลย ส่วนนี้นายเบนเชื่อว่าทุกคนทราบกันอยู่แล้วแหละว่าคอนโดตอนที่เรายังผ่อนอยู่เนี่ยโฉนดของเราเนี่ยอยู่ที่ธนาคารเนาะและโฉนดเนี่ยจะถูกโอนเป็นชื่อเราคอนโดจะกลายเป็นของเราต่อเมื่อเราผ่อนหมดแล้ว ฉะนั้นการขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดกับคอนโดที่ผ่อนหมดแล้วเนี่ยแน่นอนว่าคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดจะต้องมีความยุ่งยากกว่าอยู่แล้วเรื่องแรกเลยคือการโอน เพราะเราไม่ได้โอนจากชื่อเราเป็นชื่อคนอื่นเนาะแต่มันต้องผ่านธนาคารด้วย ซึ่งมันก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมยิบย่อยอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมา อีกทั้งตรงนี้ทุกคนต้องกลับไปดูด้วยนะว่า เงื่อนไขของสินเชื่อที่ทุกคนทำการกู้มาซื้อคอนโดเนี่ยเขามีระบุเอาไว้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราปิดบัญชีการกู้ก่อนกำหนดเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอีกเช่นกันด้วย ต่อไปทุกคนเมื่อกี้พูดหลายรอบแล้วว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วในการขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นแยกมาให้มี 4 อันด้วยกัน มันจะมีความแตกต่างกับคอนโดที่ผ่อนหมดแล้วเล็กน้อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. ค่าธรรมเนียมการโอน 2% ของราคาประเมิน ส่วนใหญ่นะครับค่าใช้จ่ายส่วนนี้เนี่ยเจ้าของจะออกเองเนาะเพื่อให้ขายห้องได้ไวขึ้น แต่ก็ยังสามารถตกลงกับลูกค้าได้ครับว่าจะช่วยกันออกคนละครึ่งไม้อะไรแบบนี้ ข้อที่ 2 ภาษีธุรกิจเฉพาะหากซื้อทรัพย์หรือว่าคอนโดของเรานะครับมาไม่ถึง 5 ปี จะต้องเสีย 3.3% แต่ถ้าเกินแล้วนะครับไม่ต้องเสียส่วนนี้นะ 3 ครับค่าอากรสแตมป์ 0.5% ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเสียภาษีธุรกิจเฉพาะไปแล้วเนี่ยค่าอากรสแตมป์จะได้รับการยกเว้นด้วยนะครับ สุดท้ายภาษีเงินได้หักณที่จ่าย การขายทุกกรณีทุกคนต้องจ่ายหมดเลย คำนวณจากราคาประเมิน ยิ่งขายไวยิ่งเสียเยอะ เช่น ซื้อคอนโดมา 1 ปี เขาจะเอารายได้ของเราที่ขายคอนโดได้เนี่ย 92% ไปคำนวณเนาะ ถ้าซื้อมา 5 ปี คำนวณอยู่ที่ 65% หรือถ้าเกิด 8 ปีขึ้นไปก็ 50% ครับ ทีนี้ทุกคนส่วนต่อไปครับมาดู 3 กรณีการขายคอนโดแบบยังผ่อนไม่หมดที่เป็นยกตัวอย่างไปเนาะว่าจะต้องมีการขายเพราะว่าอยากย้ายที่อยู่เพราะว่าผ่อนไม่ไหวเพราะว่าลงทุนว่ามันจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับคือจริงๆตรงนี้เนี่ยต้องการมาแนะนำเฉยๆเนาะสำหรับคนที่ต้องการขายคอนโดผ่อนได้หมดทั้ง 3 กรณีเลย เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขและข้อจำกัดที่แตกต่างกันครับรวมถึงแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันอีกเลยคิดว่าน่าจะพอเป็นตัวช่วยในการแนะนำได้ครับกรณีแรกครับทุกคนต้องการขายเพราะอยากย้ายที่อยู่ ข้อนี้เนี่ยเบนพบโดยส่วนตัวเลยนะ พบจากคนที่ใกล้ตัวหลายคนเลยที่ต้องการจะขายคอนโดกลางคันแบบนี้เนี่ยจาก ความต้องการที่จะลดค่าใช้จ่าย มันจะทำให้เราเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ตึงมือเกินไปด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วครับทุกคนการที่เราจะย้ายที่อยู่รูปแบบนี้เนี่ยคือเราต้องไปซื้อคอนโดใหม่เนาะซึ่งมันก็จะต้องทำสัญญาเงินกู้ใหม่ จากรายรับที่เราจะต้องถูกคำนวณใหม่ เนื่องจากเราผ่อนคอนโดหลังเดิมอยู่ ก็จะเพิ่มความยุ่งยากตรงนี้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายประกอบเพิ่มขึ้นค่าส่วนกลางค่าดาวคอนโดบาบาเยอะมาก นอกจากนี้บางคนติดผ่อนคอนโดเก่าแล้วต้องไปกู้คอนโดใหม่ ย้ายไปปุ๊บระหว่างรอขายคอนโดเก่า ก็ต้องผ่อนคอนโดใหม่อีก บางทีเนี่ยมันตึงมือเกินไปแบบนี้จะลำบากเอานะ เลยอยากจะแนะนำวิธีการครับ คืออันดับแรกเลยคือให้ถามตัวเองก่อนว่าเหตุผลที่เราต้องการย้ายคอนโดจากคอนโดเก่าไปคอนโดใหม่เนี่ยเราย้ายเพราะอะไร สมมุติว่าเปลี่ยนงานดูซิว่าหากอยากย้ายไปเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรือการ ไปทำงานเนี่ยค่าครองชีพต่างๆเนี่ยมันลดลงไหมทำเลที่จะย้ายไปคุ้มค่ามากพอสำหรับการย้ายหรือเปล่า หากย้ายไปแล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง คือเอาง่ายๆทุกคนย้ายทั้งที่เอาให้คุ้มกับเหตุผลในการย้ายเลย ต้องเลือกดีๆนะ ต้องใกล้ที่ทำงานจริง ต้องเดินทางสะดวกใช้ชีวิตสะดวกขึ้นและลดค่าใช้จ่ายได้จริงๆ และอันนี้สำคัญมากต้องพยายามขายคอนโดเก่าให้ได้ก่อนที่จะย้ายไปอยู่คอนโดใหม่นะส่วนนี้เนี่ยจริงอยู่ทุกคนที่มันค่อนข้างยากอะเนาะต้องใช้เวลาพอสมควรและก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีช่องว่างระหว่างการย้ายที่คุณอาจจะไม่มีที่อยู่ แต่ว่าลองคิดกลับกันทุกคน หากยังขายไม่ได้ เราก็ต้องผ่อนคอนโดเก่าไปด้วย ผ่อนคอนโดใหม่ไปด้วย ภาระค่าใช้จ่าย2ทาง มันก็หนักใช่ไหมจะดีกว่าไหมหากเราประกาศขายคอนโดเก่าจนได้ลูกค้า และเหลือช่องว่างระหว่างที่จะย้ายจากคอนโดเก่าไปคอนโดใหม่ในเพียง 1-2 เดือนซึ่ง 1-2 เดือนที่มันเกิดช่องว่างเนี่ยเราก็เอาเงินจำนวนหนึ่งของเราเนี่ยไปเช่าเป็นโรงแรมรายเดือน เพราะถือว่าการเช่าโรงแรมรายเดือนเนี่ยเรามีเหมือนกับมีแผนการจ่ายเงินที่ชัดเจนและว่าเราจะจ่ายแค่2เดือนเนี้ยในระหว่างที่เราย้าย อันนี้เนี่ยเป็นว่าดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราผ่อนไปขายไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องผ่อนห้อง2ห้องเนี่ยคู่กันไปจนถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าห้องที่เราเป็นห้องเก่าของเราเนี่ยจะผ่อนถึงเดือนนี้ และมันจะมีช่องโหว่2เดือนที่เราต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าโรงแรมรายเดือนใช่ไหม และเดือนที่3ปุ๊บเราก็ย้ายเข้าคอนโดใหม่ อันเนี้ยมันจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่าการผ่อนไปขายไปผ่อนคอนโดใหม่ไปด้วย คือมันคุ้มค่าใช้จ่ายยากเนาะเนี่ยต้องระวัง แนะนำให้ทำวิธีนี้ดีกว่า คือประกาศขายคอนโดเก่าให้ได้ มีระยะเวลาการไปอยู่โรงแรมรายเดือนสัก2เดือน และค่อยย้ายเข้าคอนโดใหม่จะดีกว่า กรณีที่2ทุกคนต้องการขายคอนโดที่ผ่อนไม่หมด เพราะผ่อนต่อไม่ไหว ข้อนี้เนี่ยเบนบอกตรงว่าเบนเข้าใจเลย ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะการขายคอนโดเพราะผ่อนไม่ไหวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยทุกคน บางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องยอมถอยมาเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ แต่จะถอยอย่างไรเพื่อให้เจ็บตัวน้อยที่สุดอะมาดู ซึ่งการจะเจ็บตัวน้อยที่สุดเนี่ยอย่างแรกเลยคือ อย่าปล่อยให้คอนโดถูกยึดนะ ดอกจันไว้ตัวใหญ่ 3 ตัวตรงนี้เลย อย่าปล่อยให้คอนโดถูกยึด เพราะการปล่อยให้ธนาคารยึดเนี่ยอันนี้เจ็บตัวมากแน่นอน เสียเครดิตทางการเงินทำให้เราเริ่มใหม่ลำบากแถม ดอกเบี้ยเนี่ยก็วิ่งด้วย ตามสัญญาแล้วนะ ผู้กู้ต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่ดี และถึงแม้ธนาคารจะยึดห้องของเราไปขายทอดตลาดแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเสียอีก ถ้าสมมติว่าราคาขายห้องของเราเนี่ย พอขายไปแล้วเนี่ยยังนำมาหักลบกลบหนี้ไม่หมด ฉะนั้น อย่าปล่อยให้ถึงขั้นถูกยึดเด็ดขาด แล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากถูกยึด ถ้าเกิดถามเบนนะ เบนยอมเจ็บน้อยดีกว่าเจ็บมากทุกคน เบนจะขายแบบเททิ้งเลย <laughs> ความหมายก็คือทำยังไงก็ได้ให้ภาระค่าใช้จ่ายการผ่อนคอนโดห้องนี้เนี่ยมันออกไปจากตัวเราให้ไวที่สุด เป็นยกตัวอย่างมาให้ 3 ข้อแล้วกัน ข้อแรกคือ เบนจะขายต่ำกว่าราคาตลาด ต่ำกว่าคืออันเนี้ยต่ำกว่าได้ไปดูราคาตลาดว่าห้องไซส์เดียวกับเราโครงการเดียวกันเนี่ยหรือว่าในทำเลเดียวกันเนี่ยเขาขายราคาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะต่ำลงมานิดนึงเพื่อให้ห้องเนี่ยมันมีคนสนใจแล้วก็ปล่อยได้ไวขึ้น แต่อย่าลืมดูนะว่ายอดหนี้ที่หลังที่เราขายปุ๊บต้องไปโปะกับธนาคารเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าขาดทุนไปเยอะสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นหนี้อยู่แล้วก็หมุนไม่ได้อยู่ดีเนาะอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันโอเค ข้อแรกเจ็บเพราะขายต่ำกว่าราคาตลาดไปแล้ว ข้อที่ 2 เจ็บเพราะส่วนแบ่งเอเจนต์ทุกคน อันนี้เหมือนกับยอมเสียส่วนแบ่งเพื่อให้เราเอาเงินไปปิดหนี้เราได้เนอะก็ใช้เอเจนต์ใช้ช่องทางที่อาจจะต้องมีการเสียเงินหน่อยเพื่อให้ห้องเนี่ยปล่อยได้ไวยิ่งขึ้น ก็พยายามที่จะหาช่องทางเหล่านี้ทั้งเว็บไซต์ การลงประกาศ การซื้อประกาศให้ติดบน top สุดอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยยอมจ่ายไปเพื่อจะไปเอาเงินก้อนโตมาปิดหนี้ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นช่องทางที่ดีเหมือนกันในกรณีที่เราต้องการรีบขายจริงๆอะนะ ข้อที่ 3 อันนี้ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่แต่แนะนำให้ว่าการขายคนในโครงการเดียวกันบางทีก็ขายได้ไวนะ ไปลองขายในกลุ่มไลน์ลูกบ้านว่าอยากจะขายห้องนี้ตึกนี้มีใครสนใจไหมเผื่อเขามีญาติอยากมาอยู่ในคอนโดเดียวกันก็จะได้แบบ มีคนมาสนใจมาซื้อได้ไวขึ้นหรือไปแจ้งนิติเพราะบางโครงการเนี่ยนิติก็มีการบริหารการขายให้ด้วยเผื่อนิติเนี่ยมีลูกค้าในมือก็จะได้มีลูกค้ามาซื้อห้องเราได้ไวขึ้นและก็ขายได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน กรณีสุดท้ายทุกคนต้องการขายเพราะอยากทำกำไรเนาะอันนี้เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายในการขายทำกำไรสำคัญแต่เมย์จะบอกว่าค่าใช้จ่ายของการขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดเพราะต้องการทำกำไรเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่ว่าเราจะขายในรูปแบบไหนเนี่ยการที่ขายเพราะยังผ่อนไม่หมดค่าใช้จ่ายก็เหมือนกับข้อแรกในส่วนแรกที่เบนได้บอกไปแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าเราจะต้องคิดว่าการขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดของเราในกรณีนี้เนี่ยเรามองโอกาสในการทำกำไรเอาไว้ว่าอย่างไรจึงเกิดเป็นคำถามต่อไปครับทุกคนว่าและเราควรมีกำไรจากการขายรูปแบบนี้หรือว่า Capital Gain เนี่ยเป็นจำนวนมากน้อยเท่าไหร่ถึงจะคุ้มค่า ก็อาจจะต้องมาเช็คปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันหน่อยครับทุกคน เช่น ข้อแรก ปัจจุบันเนี่ยราคาขายต่อตารางเมตรในทำเลนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร มีการเพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหน โดยการเช็คตัวเลขสถิติคร่าวๆทุกคนไปใน Hipflat ก็ได้ มันจะมีเหมือนกับราคาเปิดตัวอยู่เนาะหรือว่าเช็คตามข่าวต่างๆ แล้วก็มาดูราคาประเมินที่ดินจากกรมธนารักษ์ หรืออาจจะลองดูราคาซื้อขายโครงการในเว็บไซต์ออนไลน์ แล้วก็นำมาดูว่ามันมีการเติบโตเท่าไหร่ และเป็นกำไรที่เราพอใจที่จะขายหรือยัง 2 คือกลุ่มเป้าหมายคอนโดนี้คือใครทุกคนอันนี้ก็สำคัญในการขายนะ ถ้าเกิดอันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของการที่กลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมันจะสามารถจับกลุ่มผู้ปกครองที่ฐานะดีหน่อยที่ต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้ลูกหลานเขาอยู่ได้ อันนี้มันก็จะทำให้เราขายได้ไวขึ้น แล้วก็กำไรดีด้วย อันที่ 3 คือหากคอนโดตั้งอยู่ในทำเลดีอย่างแหล่งงานกลางเมืองที่จะมีความต้องการของกลุ่มพนักงานเงินเดือน ในพื้นที่นั้นค่อนข้างเยอะเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องขายคอนโดไปเลยก็ได้ อาจจะเก็บห้องไว้เพื่อเก็งกำไรต่อไปอีก แต่ว่าก็เลือกเป็นแหล่งรายได้ passive income ในรูปแบบของการปล่อยเช่าแทน กินเก็บค่าเช่าไปเรื่อยๆ พอ 3 ปีปุ๊บก็ไปรีไฟแนนซ์ก็ได้กำไรค่าเช่ามาอะไรอย่างเงี้ย เรื่อง rental yield แบบนี้เนี่ยเรามีอธิบายเอาไว้ในเว็บไซต์ของ CondoNewb และเบนก็เคยทำคลิปเอาไว้ด้วยเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ประเด็นคือการขายมาทำกำไรเนี่ยทำได้ เมื่อกี้เนาะดูราคาประเมินดูกลุ่มลูกค้าว่าเรา up ห้องได้เท่าไหร่ การตกแต่งก็ทำให้เรา up ห้องเพิ่มขึ้นได้เช่นกัน แต่ถ้าทำเลดีมากๆ รู้สึกว่า demand การปล่อยเช่าเยอะเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ต้องรีบขายก็ได้ ก็ปล่อยเช่าไปก่อน พอถึงเวลาที่เราจะไปรีไฟแนนซ์ retention ปุ๊บ เราก็จะได้กำไรค่าเช่าห้องเพิ่มแล้วก็ผ่อนถูกลง เอาเงินตรงนั้นเนี่ยส่วนต่างเนี่ยไปซื้อคอนโดใหม่ แล้วก็อาจจะทำรูปแบบเดิมๆเพื่อเก็งกำไรไปเรื่อยๆก็ได้เช่นกัน โอเคทุกคนก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับหัวข้อของการขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดเนาะก็มันมีประเด็นที่ยกตัวอย่างมา 3 กรณีเนาะก็คือการขายเพื่ออยากย้ายที่อยู่ แล้วก็ขายเพราะว่าผ่อนต่อไม่ไหว แล้วก็ขายเพื่อเก็งกำไรรู้สึกว่าน่าจะครอบคลุมแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะขายคอนโดที่ยังผ่อนไม่หมดด้วยเหตุผลอื่นๆเนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร หรือว่าควรทำอย่างไรดีก็ทัก inbox มาได้นะครับทุกคน แล้วก็คลิปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะ คลิปหน้าจะมา talk กันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ